สวัสดี ทุกท่านกันด้วยนะครับ ถ้าพวกคุณได้ดูคลิปนี้หมายความว่า ก็เข้าสู่หลังปีใหม่กันไปแล้วซึ่งผมเชื่อว่าในปีการศึกษาปี 69 เนี่ย ทำให้เรามีคุณภาพชีวิต ที่ดีขึ้น อย่างแน่นอน นะครับ ก็ สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ กระผมชื่อนายการดิตมาวิริยะเลขที่ 6 นะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำแบบทดสอบแบบฝึกหัดข้อสอบชุดข้อสอบ A-level Level 2 ซึ่งทุกท่านเนี่ยจะได้สอบกันในปีนี้ วงเล็บแต่ที่อัดอยู่เนี่ยคือ 68ถ้าท่านได้ดูคลิปนี้หมายความว่ามันคือ 69 เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะมาทำข้อสอบ ปี 69 เราจะพูดอย่างนั้นก็ได้ ซึ่งเสียเวลามาแล้ว 1 นาที ก่อนที่เราจะเข้าไปทำ A-level 2 เนี่ยครับเป็น เรื่องง่าย ในการที่เราจะเก็บคะแนน ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะเข้าศึกษาต่อในอุดมศึกษา ซึ่งในบางที่เนี่ยเขาก็ไม่ใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฟังไว้ไม่เสียหาย เพื่อจะเก็บคะแนนนี้เอาไว้ทำอย่างอื่นได้เพราะฉะนั้น ไปดู ซึ่งโจทย์ในข้อนี้นั้นเกี่ยวกับเรื่องของ สถิติ นั่นหมายความว่าในโจทย์ข้อนี้นั้นเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจในเรื่องของสถิติเราถึงจะทำได้ ซึ่งเราจะอธิบายกันในเรื่องของความหมายเป็นอย่างแรกเนื่องจากว่าในเรื่องสถิตินั้น ความเข้าใจมักจะเกิดจากการเข้าใจความหมายก่อน แล้วจึงค่อยทำโจทย์เพราะเรื่องนี้ไม่สามารถคิดคำนวณอย่างเดียวได้คุณจำเป็นจะต้องรู้ในเรื่องของ ความหมายของตัวนั้นๆที่เขาต้องการให้คุณหา เริ่มจากความถี่สัมพัทธ์ก่อน ซึ่งก่อนที่เราจะไปความถี่สัมพัทธ์อีกทีนึงเนี่ย เราจะต้องรู้ความถี่ก่อนว่าความถี่เนี่ยมันคืออะไร มันคือยังไง มันมาจากไหน นะครับ ซึ่งถ้าตาม meaning เป๊ะๆเลยที่ผมไปตามหามาจากอินเทอร์เน็ต นั่นก็คือ ความถี่นะครับคือจำนวนครั้งที่ข้อมูลค่านั้นๆปรากฏขึ้นตรงๆเช่นหากเราสำรวจความชอบและมีคนชอบสีแดง5คนความถี่ของสีแดงก็คือ5อันนี้คือ meaning แบบเป๊ะๆแต่ถ้าเอาง่ายๆแบบเด็กฟังแล้วเข้าใจ มีลูกฟุตบอลอยู่ 5 ลูกเป็นสีแดง ลูกฟุตบอล 2 ลูกเป็นสีเหลือง ลูกฟุตบอล 2 ลูกเป็นสีเขียว ถ้าจะให้พูดง่ายๆ อธิบายแบบไม่ลึกซึ้ง ความถี่ของลูกสีแดงคือ 5 ความถี่ของลูกสีเหลืองคือ 2 ความถี่ของลูกสีเขียวคือ 2 เหมือนกัน นั่นก็คือของนั้นๆที่เรามองเห็นด้วยตาว่ามันมีขนาดไหน มีความถี่เท่าไหร่ นั่นคือความถี่ เก็ตใช่ไหม ถ้ายังไม่เก็ต ผมจะอธิบายแบบง่ายๆ สมมุติวันแรกเราเดินไปซื้อ ข้าวร้านป้า ยังไม่พอวันต่อไปเราเดินไปซื้ออีก วันต่อไปอ่ะเราไม่กินร้านป้าละไปอีกร้านหนึ่งแทนนั่นหมายความว่าความถี่ที่เราไปซื้อร้านป้ามีทั้งหมด2วัน นั่นเอง ถ้าอธิบายขนาดนี้แล้วยังไม่เข้าใจ ก็ หาอะไรดูเพิ่ม ครับผม ต่อมาก่อนที่เราจะไปถึงความถี่สัมพัทธ์เนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าความถี่สะสม เนื่องจาก ในตารางเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพไว้ ตรงนี้แล้วกัน ในตารางเนี่ยมันจะเป็นความถี่สะสมและความถี่ สัมพัทธ์ นั่นเอง ซึ่งไอ้ความถี่สะสมเนี่ยมันคืออะไร มันมาจากไหน มันเป็นอย่างไรเนี่ย ความถี่ สะสมนั่นก็คือ เวลาที่สมมุติว่าผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ไปนั่นก็คือ ลูกฟุตบอล5ลูกลูกสีเขียว2ลูกลูกสีเหลือง2ลูก นั่นหมายความว่า เมื่อบวกกันออกมาแล้ว มันจะมีอยู่9ลูกนั่นคือความถี่สะสม เรามาดูความถี่สะสมแบบใน meaning กันหน่อยดีกว่า แบบในข้อความในความหมาย แบบตรงเป๊ะ ความถี่สะสมนะครับก็คือผลรวมของความถี่ค่านั้นๆกับความถี่ของค่าที่ต่ำกว่าทั้งหมดที่มีอยู่ก็ตามที่ผมอธิบายไปเช่นเมื่อกี้นั่นแหละครับคือการรวมความถี่ ต่างๆนั่นเอง แล้วมาถึงตัวพระเอกของเราว่า มันจะเข้าใจได้ยังไงทำไมมันถึงยากขนาดนี้ความถี่สะสมความถี่ธรรมดาผมยังไม่เข้าใจเลยแล้วจะทำได้ไหม เชื่อผม คุณทำได้ไม่ใช่เรื่องยาก และนี่คือความถี่สัมพัทธ์ แบบใน meaning ก่อน แบบเข้าใจแบบพื้นๆแล้วค่อยไปเข้าใจแบบยากๆนะครับ ซึ่งอธิบายแค่ความหมาย ก็เพียงพอในการที่จะทำโจทย์ข้อนี้แล้ว นั่นก็คือ สัดส่วนของความถี่เมื่อเทียบกับจำนวนข้อมูลทั้งหมดมักแสดงในรูปทศ ขออภัยทศนิยมหรือร้อยละ ถ้าในตามนี้เนี่ย ถามว่ามันยากยังไง มันก็เพียงแค่เอาความถี่สะสมเนี่ย มาส่วนด้วยจำนวนทั้งหมด จบ ใช่ แต่ยังไม่จบคลิป เพราะว่ายังไม่ได้ทำโจทย์เลย เรามารู้จักความหมายกันเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว ก็เพียงพอต่อการที่เราจะทำโจทย์ ครับ เรามาอยู่กันใน part ที่เรากำลังทำโจทย์ ซึ่งผมจะขึ้นโจทย์ไว้ตรงนี้ และขออภัยที่ผมอาจจะไม่สามารถที่จะเขียนแบบทุกท่านได้ เนื่องจากว่ากระผมนั้นไม่มี iPad หรือไม่มีคอมพิวเตอร์ อันนี้คือคอมพิวเตอร์ ที่เป็นโน้ตบุ๊ก หรือนั่นแหละมันเหมือนกัน แต่ถ้าผมเขียนเนี่ยมันจะทำให้ทุกท่านเนี่ยไม่เข้าใจมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อความเห็นภาพในข้อนี้นั้น ผมจะใช้ การอธิบายของผมเป็น ส่วนสำคัญหลัก และส่วนสำคัญรองเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปภาพที่ผมเขียนในกระดาษให้ทุกท่านได้นั่งดู ซึ่งสู้ชีวิตมาก ซึ่งถ้าผมไม่ทำแบบนี้นั้น มันก็จะ ซึ่งตรงๆนะครับ ผมจะบอกทุกท่านว่าการที่เรารู้ meaning นั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเราคิดมากเกินไป คิดน้อยเกินไป หรือไม่พอดีเนี่ย ก็จะทำให้ข้อนี้กลายเป็นข้อยากทั้งที่ มันตื้น แค่นี้ แค่นี้ ใช่ มันตื้น ตื้น มันไม่ใช่ตื้นแบบตื้นอย่างนั้นนะ มันคือตื้นแบบ ตื้น ซึ่งผมได้ดูแล้วในข้อนี้นั้น ไม่ได้มีความยากอะไรเลย นะครับ คือถ้ามันยากขนาดนี้เนี่ย ก็คือ ไม่รู้แล้วว่าจะพูดว่ายังไงโจทย์มันทำมาหลอกมารวงมาทะลวงอะไรขนาดนี้ผมก็ไม่เข้าใจเช่นกันนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากการอ่านโจทย์ของผมมาแล้วเมื่อตอนต้นคลิป ซึ่งมันก็ ฟังดูเหมือนยากนะ แต่ในข้อนี้นั้นมี keyword สำคัญอยู่หนึ่งคำนะครับ ไม่ใช่หนึ่งคำหรอกต้องใช้คำว่า หนึ่งประโยค เขานั้นได้พูดว่า ความน่าจะเป็นที่ครอบ ขออภัย ความน่าจะเป็นที่ครัวเรือนนั้นมีบุตรมากกว่า2คนเท่ากับข้อใด และเขาให้ตารางความถี่สัมพัทธ์มาแล้วเรียบร้อย และ keyword จริงๆนั่นคือคำว่ามากกว่า2คน นั่นหมายความว่า ทุกท่านลองชำเลืองตาไปทางตารางซ้ายมือของทุกท่านนะครับ มันคือจำนวนบุตร 0 1 2 หมายความว่าอะไรเอ่ย ข้างบนนั้น ตัดทิ้งไปเลย ไม่มีความเกี่ยวข้องและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากโจทย์มันไม่ต้องการ นะครับ ก็ตัดมันทิ้งไปซะ นะครับ มันก็จะเหลืออยู่แค่ 3 กับ 4 ซึ่งอี2ตัวนี้ถามว่าสำคัญขนาดไหน โคตรจะสำคัญนะครับ แล้วเมื่อเรามองดูแล้วเนี่ย โอ้ย มันช่างดูเป็นเรื่องยาก แล้วผมจะทำยังไงล่ะครับพี่ แล้วจะต้องทำอย่างไรต่อไป ก็ลองมองดูโจทย์นะครับ เขาถามว่า ความน่าจะเป็นที่ครัวเรือนนั้นมีบุตรมากกว่า2คนเท่ากับเท่าไหร่ และให้ความถี่สัมผัสมาแล้ว ว้าว เฉลยนะครับ 0.2 ถามว่า เฮ้ย เพราะอะไร มันจะง่ายอะไรขนาดนั้น ทำไมถึงเป็น 0.2 เพราะว่ามันให้ความถี่สัมผัสมาแล้ว และความถี่สัมผัสของ2อันคือ 0.1 กับ 0.1 ซึ่งเมื่อเราลองเอามันมาบวกกันเนี่ย มันได้ 0.2
พอสคลิปไปตรงนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติม นั่นก็คือว่าที่มันจะต้องเป็นการบวกนะครับ เพราะว่ามันคือความน่าจะเป็น ซึ่งในโจทย์เนี่ยได้กล่าวไว้ว่าความน่าจะเป็นของคนที่มากกว่า บุตรที่มากกว่า 2 คน ซึ่ง มันต้องเอามาบวกกันครับ เนื่องจากเป็นทฤษฎีความน่าจะเป็นนั่นเอง ขออภัยที่ตอนแรกอธิบายไม่ครบครับ
0.2 จริงๆด้วย ใช่ ข้อนี้ แค่นี้แหละ meaning ที่พวกท่านรู้ สำคัญไหม ใช่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือไหวพริบที่พวกท่านควรที่จะมีในการทำข้อสอบ ฉะนั้น ขออธิบายในส่วนนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ